พระอาจารย์จะให้หนู กราบทั้งหมดสามครั้งนะลูกนะ ขอความร่วมมือพวกเรา ไม่พูดไม่คุยแล้วหลับตานึกถึงตนเอง กราบครั้งที่หนึ่งจะให้ขอโทษ
ใกล้ถึงวันแม่
และกราบครั้งที่สอง จะให้หนูขอบคุณ
จะไหลขึ้นมา
กราบครั้งสุดท้าย
แม่จาก
อยากขอบคุณอะไรท่าน
เด็กน้อยมีผม
ขอบคุณท่านหนูบอกเลยลูก ขอให้หนูทำด้วยความใจจริงของหนู เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ย มันจะได้หลุดออกไป วิบากกรรมทั้งหลายใครไม่เคยบอกรักท่านเลย ยกมือ
แม่กัน มันก็อด
มือลง
ไม่ไหว
ใครที่พ่อแม่ไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว
จะไหว้ใคร ได้ที่จุดธูปบอกแม่ไปว่าลูกคิดถึง
แล้ว
จะเกิดชาติไหน แค่ขอได้เป็นลูกแม่
ในนามองค์ได้
ไออุ่นแห่งความรักแท้
อย่าได้เป็น อย่าได้เหมือนกับเด็กคนคนหนึ่ง
อยากกอดแม่อีกครั้ง
ที่ไม่รู้กระทั่งอ้อมกอดของพ่อแม่ตัวเอง
แต่ในชาตินี้
ว่าอบอุ่นขนาดไหน
บุญ
อย่าได้เป็นเหมือนนายชัยเวช
ยวหนึ่ง
ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตยากลำบากเพียงไกลต่อแม่ของตนเอง
ฝากควันแห่งความคิดถึง
แต่คือพ่อและก็แม่
กระซิบคำหนึ่งว่าลูกรักแม
ที่ท่าน รออยู่ที่บ้าน หรือแม้กระทั่งตอนนี้ถ้าเลิกเรียนไปนะลูก
่
หนูเจอท่านไปกอดท่านได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ใครไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว หนูอุทิศส่วนกุศลให้ทำไม
อธิษฐานวิญญาณของแม่นั้นให้ล่องลอยไป
แต่ถ้าวันนั้นเป็นวันของเราเราจะรู้ เราจะรู้เองว่าเป็นยังไง
ถึงสวรรค์
ทำไมต้องให้รอเวลานั้น
อาจจะไกลจนมองไม่เห็นกันแม่อยู่ในฝันเรื่อยมา
น้องทับทิม
ปลอบตัวเองในวันที่มันเหงา
ไม่เราถามจริงๆลูก ถ้าพ่อแม่อยู่ตรงหน้าหนูตอนนี้
แม่ยังคอยมองเราจากบนฟ้า
หนูอยาก จะแสดงความรักท่านอย่างไรลูก
ดังมีมือมาคอยเช็ดน้ำตา ให้ใจเข้มแข็งขึ้น
อยากกราบเท้าพ่อแม่
ใหม่ เห็นใครใคร
ในขังห้องนอนเนาะ
เขามีแม่กัน
พระอาจารย์ได้สอนเรื่องของการกราบพ่อแม่
มันก็อดอิจฉาไม่ไหว
กลับบ้านไปวันนี้
ดอกมะลิ
ไปกอดท่าน
ฉันจะไหว้ใคร
ไปบอกรักท่านให้สุดหัวใจ
ได้ที่จุดธูปบอกแม่ไปว่าลูกคิดถึง
ตะโกนดังๆไปเลย และหนูดูน้องทับทิมเป็นตัวอย่าง
จะเกิดชาติไหน
เด็กแบบนี้จะเป็นคนที่มีความกตัญญู
แค่ขอได้เป็นลูก
หนูรักแม่ที่สุดในโลกครับผม
รักแม่ที่สุดในโลกครับผม น้องไอซ์ ตอนนี้ ทั้งพ่อทั้งแม่ยังอยู่ไหมลูก
พ่อที่ให้เกิดผมแท้ๆพ่อผมจากไปแล้วครับแต่แม่ยังอยู่ครับ
อ่าพ่อพ่อจากไปแล้วเฉยแม่ยังอยู่เนาะ คิดถึงพ่อไหมลูก
ถึงครับ
อยากกอดท่านไหม
อยากครับเกิดมาผมไม่เคยเห็นหน้าพ่อเห็นแต่รูปภาพครับที่พ่อเขากอดผมตอนที่ผมเพิ่งเกิดครับ
ไม่เคยเห็นพ่อเห็นแต่รูปภาพใช่ไหม เห็นไหมว่าชีวิตคนเราอ่ะมีทั้ง สมบูรณ์และไม่สมบูรณ์ แต่ว่าเราจะมองให้มันเรื่องโศกเศร้าเสียใจหรือว่ามองเป็นเรื่อง กระตุ้นเป็นแรงผลักดัน ให้ชีวิตเราได้ เราคิดถึงไหม
ถึงครับ
ถ้าพ่อแม่หนูยังอยู่ หนูอยากบอกอะไรลูกพูดใส่ไมค์ดังๆให้คนที่มีพ่อแม่ฟัง
จะบอกว่าผมรักพ่อแม่
รักมากไหมลูก
มาก
ถ้าถ้าพ่อแม่อยู่ต่อหน้าหนูหนูอยากจะทำอะไรลูก ถ้าท่านยืนอยู่ตรงหน้าหนูตอนเนี้ย หนูอยากแสดงอะไรกับท่าน พูดเลยลูกพูดให้คนที่มีพ่อแม่ตรงเนี้ยฟัง พูดเลยครับพากิน
กอดครับ
อยากอะไรนะครับลูก
กอดครับ
อยากกอด คนที่มีพ่อแม่